สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กับแอปพลิเคชัน Twitter นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับที่ขึ้น อ่าข้อความว่าอ่าเนื้อหาล่อแหลมนะครับใน Twitter นะครับ ถ้าเราเลื่อนไปสังเกตนะถ้าเล่น Twitter จะเจอคำว่าเนื้อหาล่อแหลมนะครับเขาจะไม่แสดงเนื้อหาตรงนั้นให้เราเห็น วิธีตรงนี้นะครับแก้ได้นะครับ ที่จะให้แสดงเนื้อหาส่วนนั้นให้เราเห็นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเจอคำว่าเนื้อหาล่อแหลมอีกต่อไปนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่หน้า Twitter นะครับผมแบบผมเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ การใช้งานนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับทำตามผมเลยนะครับผมพอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ไปที่รูปดาวขวามือนะครับ คลิกเข้าไปเลยด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่ดูการตั้งค่าเนื้อหาครับ ไปที่การตั้งค่าการค้นหาครับ อ่าสังเกตนะครับ ซ่อนเนื้อหาล่อแหลมเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราติ๊กถูกอยู่นะครับ เนื้อหาที่มีอ่าส่วนที่คิดว่าจะเป็นล่อแหลมทางระบบก็จะเซ็นเซอร์แบบจะเขียนว่าเนื้อหา ซ่อนเนื้อหาล่อแหลมอะไรแบบนี้ครับ ถ้าทางระบบเขาคิดว่ามันเป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ เราจะเห็นเนื้อหาตรงนี้จะเยอะมากถูกไหมครับ จะเห็นคำว่าซ่อนเนื้อหาล่อแหลม นะครับ จะเยอะมาก วิธีแก้ตรงนี้นะครับ ก็คือติ๊กถูกออกเลยครับ เพียงแค่นี้เองครับ ติ๊กถูกออก แล้วก็ออกไป แล้วก็ไป refresh Twitter แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่มีคำว่า เนื้อหาล่อแหลมให้เราเห็นนะครับแล้วเขาก็จะแสดงข้อมูลให้เราเห็นตลอดเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วง่าย ๆ เลยใช่ไหมครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ก็ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับผม ก็ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ